สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าววันนี้เราพบกันนะคะตรงกับวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2556 ค่ะอยู่กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะประเด็นถอดสลักในคืนนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าหนึ่งหน่วยงานที่มีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญอย่างมากในการที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาตินี้ก็คือทางด้านของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั่นเองซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการดำเนินงานในช่วงของระยะที่ 1 มาตั้งแต่ปี 2551 แล้วนะคะทีนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่การดำเนินงานในช่วงระยะที่ 2 นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2558 ก็จะมีการเปิดประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบดังนั้นค่ะการทำงานของหน่วยงานอย่างปปช.รวมไปถึงการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานอื่นๆในระดับสากลนั้นจะมีส่วนสำคัญในการช่วยกันนะคะต่อต้านการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบอย่างเป็นรูปธรรมได้หรือไม่อย่างไรขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะท่านศาสตราจารย์ดร.ภักดีโพธิสิริสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะพูดถึงเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแน่นอนว่าปปช.เนี่ยเป็นองค์กรที่จะต้องมีบทบาทสำคัญอยู่ละในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆนะคะทีนี้พูดถึงภาพรวมของสถานการณ์การทุจริตคอร์รัปชันในปัจจุบันนี้ของสังคมไทยเราก่อนค่ะอาจารย์ว่าอยู่เป็นอาการน่าเป็นห่วงขนาดไหนยังไงคะ
ครับ ใช่ครับครับ ครับก็คงจะเป็นที่ปรากฏชัดนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจากสื่อต่างๆก็ดีนะครับหรือว่าจากการที่ได้มีการสำรวจข้อมูลนะครับที่ว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของเราเนี่ยมันมีการแพร่ขยายออกไปมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ลักษณะของปัญหาอย่างเช่นกรณีของการที่เป็นการทุจริตเชิงนโยบายก็ตามนะครับหรือว่าเป็นการทุจริตในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นลักษณะของการที่เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็แพร่ขยายออกไปมาก อย่างปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็มีผลกระทบอย่างสำคัญก็คือว่า สมมุติเรามีงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างอยู่ปีละ 5-6 แสนล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่า เงินส่วนนั้นเนี่ยนะครับ 20-30% เนี่ยมันถูก ทุจริตถูกคอร์รัปชันไปเนี่ยนะครับ
โอ้โห
มันมีผลกระทบมหาศาลเลยนะครับไม่เฉพาะในแง่ของตัวเงินแต่มันมีผลกระทบในแง่ของการที่ว่าไอ้สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นจากการที่ว่าเงินเหล่านั้นเนี่ยลงไปช่วยพัฒนาประเทศเนี่ยมันก็สูญไปด้วยนะครับอันนี้คือปัญหานะครับแล้วก็นอกจากนั้นมันก็ยังไปมีผลต่อเนื่องในเรื่องอื่นๆอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นต้นเหตุของอาชญากรรมลักษณะอื่นๆตามมาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบนะฮะก็ดีนะฮะผลโดยตรงก็ดีเนี่ยมันมี
อื มค่ะ
ความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะนะคะที่ผ่านมานะคะจริงๆแล้วเราเองก็ได้มีการทำงานกันอย่างเอาจริงเอาจังแล้วล่ะในส่วนของระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าปปช.อย่างเดียวทำงานฝ่ายเดียวก็คงจะไม่ไหว
ใช่ครับ ครับเราจึงต้องมีแผนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เป็นแผนระดับชาติที่เราพยายามจะขอให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีบทบาทร่วมกันนะฮะในการแก้ปัญหานี้
ค่ะ
ในการขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งภาครัฐนะฮะภาคเอกชนภาคประชาสังคมและสื่อมวลชนเนี่ยนะครับที่จะเข้ามามีบทบาทนะครับช่วยกันขับเคลื่อนแต่ว่าในแผนที่1ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เมื่อปี
ค่ะ
2551 ถึง 2555 เนี่ยนะครับเราเคยตั้งเป้าหมายไว้ว่าถ้าหากดำเนินการตามแผนนี้แล้วเนี่ยนะครับเราคาดหวังว่าเราจะมีค่าดัชนี
ค่ะ
CPI ที่ดีขึ้น
ค่ะ
ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง
ค่ะ
ปัญหาสำคัญอันหนึ่งเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าตัวกลไกหลักในภาครัฐเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้มีความจริงใจและจริงจังในเรื่องของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นะครับต้องเรียนว่าอย่างนั้นเลยเพราะเหตุที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหลักการสากลเลยเขาบอกว่าไอ้ปัจจัยที่จะทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันต้องมาจากเรื่องของ
ค่ะ
political will
อื
ก็คือเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ทางการเมืองนะครับของผู้ที่มีอำนาจรัฐซึ่งในกรณีนี้ก็คือผู้ที่เข้ามาเป็นรัฐบาล
ม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีแต่ปาก
อืมค่ะ
ก็คือรับปากว่าจะนำเอายุทธศาสตร์ไปขับเคลื่อนดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ให้การสนับสนุนแต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำกับดูแลติดตามประเมินผลอย่างจริงจังก็ดีไม่ได้มีการดำเนินการ
ค่ะ อืม
เมื่อไม่ได้มีการดำเนินการเหมือนกับเรื่องของยุทธศาสตร์อื่นๆบางเรื่องเนี่ยนะฮะที่เขาทำกันจริงๆแล้วก็มีผลเป็นรูปธรรมมันก็เลยไม่เกิดผลครับ
ค่ะ
ปัญหามันถึงเกิดขึ้นว่าอันนี้จะมา ถือว่าเป็นความผิดของทางปปช.ก็คงไม่ใช่นะฮะเพราะปปช.ก็ทำได้แต่เพียงเป็นผู้ที่พยายามจะไปริเริ่มไป
ค่ะ
ประสานนะฮะไปขอความร่วมมือให้มันมีการร่วมกันดำเนินการแก้ไขปัญหานี้
ค่ะ ค่ะ
ลำพังเราองค์กรเดียวคงทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับ
ค่ะแสดงว่าในส่วนของยุทธศาสตร์ชาติฉบับที่1ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ระยะแรกนะคะปี 2551 นะคะถึงปี 2550 55 ที่ผ่านมานี้นะคะความพึงพอใจของเราเราก็ยังคิดว่ามันก็ยังน่าจะมีการ
ครับ มันควรจะได้ผลมากกว่านั้นครับเพราะว่ายุทธศาสตร์หลักๆของเราเนี่ยนะครับเราเน้นความสำคัญในทั้งในส่วนของการป้องกันและการปราบปรามนะครับทางด้านการป้องกันเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการปลูกฝังค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะในเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการรวมพลังทุกภาคส่วนในการแก้ปัญหานี้นะครับในภาค
ทำได้มากกว่านี้อีกได้ดีกว่านี้อีกใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รัฐเนี่ยนะครับเราเน้นในเรื่องของการที่จะพยายามสร้างความโปร่งใสและระดับคุณธรรมในการดำเนินการนะครับ
อืม ค่ะ
เน้นเรื่องของการใช้หลักธรรมาภิบาลเน้นในเรื่องของการที่จะให้ เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะฮะดำเนินปฏิบัติตนอยู่ในกรอบนะฮะของประมวลจริยธรรมนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
เมื่อไม่ได้มีการดำเนินการอย่างจริงจังจากภาครัฐเองนะครับในการกำกับดูแลเนี่ยยังไม่ประสบผลเท่าที่ควรนะครับ
อืมค่ะ
แต่เราก็ยังไม่ได้
ไม่ท้อใจ <chuckles> ค่ะ
ครับ ไม่ถอดใจครับเราคงยังต้องมุ่งมั่นทำต่อนะฮะเพราะเหตุนี้จึงได้มีแผนยุทธศาสตร์ระยะที่2ออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วก็แผนยุทธศาสตร์ระยะที่2นี้เนี่ยนะครับเราพยายามที่จะปิดช่องโหว่ลดช่องว่างนะฮะก็คือปัญหาที่เราได้เรียนรู้มาเป็นประสบการณ์นะครับอุปสรรคทั้งหลายที่เกิดขึ้นในช่วงแผนที่1เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พยายามที่จะหาทาง ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการขับเคลื่อนนั้นเนี่ยเราคงจะต้องมีการพูดคุยกันอย่างชัดเจนนะครับขอคำมั่นจากทางหัวหน้ารัฐบาลแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ต่อไปนี้ทางรัฐบาลจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
อืม
นะฮะจะถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ายุทธศาสตร์อื่นนะฮะ
เรื่องอื่นๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็จะต้องให้การสนับสนุนและก็มีการกำกับดูแลอย่างจริงจังนะครับให้หน่วยงานทั้งหลายเนี่ยนำไปสู่การปฏิบัติ
ค่ะ จริงๆแล้วระยะที่2นี่เริ่มตั้งแต่ปีอะไรถึงปีอะไรคะ
เริ่มตั้งแต่ปีนี้แหละครับปี 2556 ต่อเนื่องไปถึงปี
ค่ะ ค่ะ
2560 เพราะว่าแผนยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นแผนระยะ
ค่ะ
5 ปีนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็การดำเนินการนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการดำเนินการตามยุทธศาสตร์หลักต่อเนื่องต่อไปแต่ว่าจะมีการเน้นไปที่เป้าหมายสำคัญสำคัญหลายประการด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างอย่างในภาครัฐที่เรากำลังพูดกันถึงเรื่องของปัญหาการความโปร่งใสนะครับเรื่องของระดับคุณธรรมในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเราได้มีการพัฒนาเครื่องมือขึ้นมาใหม่นะฮะเรียกว่าเครื่องมือประเมิน
ค่ะ ค่ะ
คุณธรรมและความโปร่งใสในการปฏิบัติราชการของหน่วยงานภาครัฐ
อื
นะฮะเรียกย่อๆว่า
ม
ITA นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราคิดว่าไอ้เครื่องมือนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีการดำเนินการครอบคลุมหน่วยงานของรัฐทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะสามารถทำให้เขาทราบได้ว่าระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของเขาเนี่ยยังมีปัญหาหรือไม่
อืมค่ะ
นะฮะเป็นระดับที่น่าพึงพอใจหรือยังนะครับ
ค่ะ
มันจะมีคะแนนออกมาหมวดต่างๆเนี่ยนะครับที่ชัดเจนแล้วก็รู้ด้วยว่าส่วนไหนเนี่ยเขาจะต้องมีการปรับปรุงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะพยายามเป็นเรื่องไม่ใช่ว่าจะไป
อืม
มุ่งไปชี้ไอ้ความบกพร่องของเขาแต่เป็นเรื่องของการที่พยายามที่จะติเพื่อก่อ
ค่ะ เตือนสติอานะคะ
พยายามที่จะทำให้เห็นว่า
ค่ะ
ตรงส่วนนี้นะเราอาจจะยังมีจุดอ่อนอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการพยายามที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีทั้งในเรื่องของความโปร่งใสนะฮะมีทั้งในเรื่องของ คุณธรรมในการดำเนินการมีเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับที่จะเป็นคะแนนในแต่ละหมวดที่จะมีการวัดกันนะฮะอันนี้ยกเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าในบางเรื่องเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเรื่องของการดำเนินการต่อเนื่องอย่างเรื่องของการปลูกฝังค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมในเด็กเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการที่จะกำหนดตัวผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนเลยนะฮะ
ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการหนีไม่พ้นนะครับ
อืม
ตอนนี้เรามีการลงนามใน MOU ร่วมกันแล้ว
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการที่จะต้องให้คำมั่นสัญญาว่า
ปลูกฝัง
จะต้องมีการไปดำเนินการจริงๆในเรื่องของการที่มีการพัฒนาหลักสูตร
ค่ะ ค่ะ
ให้มีการนำเอาเรื่องของการปลูกฝังค่านิยมพวกนี้เข้าไปในเด็กเลยฮะแล้วไม่ใช่เป็นลักษณะของการที่จะสอนแบบนกแก้วนกขุนทอง
คือตั้งแต่เด็กๆเลย ค่ะ ไม่ได้ท่องจำนะคะ
เป็นเรื่องของการที่จะต้องให้เขามีการทำกิจกรรมในทางปฏิบัตินะครับที่มันจะมีผลต่อการสร้างพฤติกรรมในลักษณะอย่างนี้อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราจะไปเน้นแต่เรื่องของการสอนทฤษฎีนะฮะ
ค่ะ
ไปใช้การท่องจำเพียงเพื่อที่จะให้สอบได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถือว่าไม่ผ่านนะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องของการปลูกฝังที่ต้องการเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่จะมีการดำเนินการแล้วนอกจากนั้นเรายังจะมีการใช้กลไกใหม่ๆเช่นกลไกทางด้านศาสนานะครับเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับเพราะว่ากลไกทางศาสนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นคริสตศาสนาไม่ว่าเป็นศาสนาอิสลามเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญแล้วก็ทุกศาสนาเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะฮะที่จะร่วมกันช่วยกันขับเคลื่อนตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ยังมองเห็นว่าการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ระยะที่2เนี่ยมันน่าจะมีผลดีขึ้นกว่าระยะที่1นะครับ
ค่ะ
เราก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาที่เรากำลังพูดกันอยู่ว่า
ค่ะ
CPI ปีนี้วันออกมา
เราจะได้เท่าไหร่ยังไง
ตกต่ำยิ่งกว่าปีที่แล้วอีกเนี่ยนะฮะตกมาถึงอันดับที่102แล้วนะฮะจาก88เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะ เราน่า จะมีการปรับปรุงดีขึ้นได้
แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังไม่หมดหนทางคือแสงสว่างแห่งความสำเร็จมันก็ยังคงมีอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ครับถ้าหากว่ามันมีการดำเนินการกันอย่างจริงจัง
ค่ะ
นะฮะทีนี้ตรงส่วนนี้เองก็เลยเรียนต่อไปอีกนิดหนึ่งว่าวันที่ 25 ธันวาคมที่จะถึงเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นวันสำคัญเพราะว่าเราจะเป็นการประชุมใหญ่นะครับประชุมบรรดาภาคีภาคส่วนต่างๆนะฮะทั้งในภาครัฐเราเชิญนายกรัฐมนตรีมา
ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้นายกรัฐมนตรีมาให้คำมั่นต่อประชาคมของเราว่า นายกรัฐมนตรีนี่ จะเอาจริงในเรื่องนี้แล้วนะจะทำจริงจะถือว่าเป็นวาระแห่งชาตินะฮะจะให้การสนับสนุนจะมีการติดตามกำกับดูแลอย่างจริงจังนะฮะแล้วก็ยังมี
ค่ะ ค่ะ
ตัวแทนจากทุกภาคส่วนจากภาคเอกชนนะฮะภาคประชาสังคมสื่อมวลชนนี้เข้ามาด้วยนะฮะวันนั้นเราได้มีการประมาณการไว้จะเชิญ
อืม
ประมาณ 1,000 ท่านนะฮะเข้ามาร่วมกัน
ค่ะ
พูดคุยปรึกษาหารือถึงแนวทางที่เราจะดำเนินการร่วมกันต่อไป
ในวันที่ 25 ธันวาคม
25 ธันวาคมนี้แล้วครับ
นะคะ ทีนี้แต่ว่ายังไม่หมดนะคะยังคงมีการประชุมสมัชชาอีกหลากหลายการประชุมด้วยรวมไปถึงมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะคะกับการดำเนินงานในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาตินี้กันต่อเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน เงินฝากคุ้มครองชีวิตแบบออมสินเพิ่มพูน 10/1 ผลตอบแทนสูงลดหย่อนภาษีได้ โทร 1115